แอนว่าคุณนายแอนว่าคุณนายคาสาธุเด้อข้าก็ย่อมือไหวมือไหวคุณครูสอนสั่งคุณครูบาสาลานออาจารย์ข้าก็ยกแสวขอเลยละละไว้วางเสียงเทียนขนาขอนิมนต์อปะคอนอาจารย์สั่งไว้เติมตั้งเติมแถมขอนั้นแล้วขอให้แนมนำข้า น้ำข้าเจรจาจับใส่อะไรเด้อพอเด้อมาไหลออกมาดังน้ำยามโบยาจนอีกจังหนึ่งผู้โมคนมานีพันนานาหน่อยใหญ่ไผได้ยินกายองข้างโอ้น้ำขอนั้นแล้วขอให้จำใจน้อมถนอมคุณเพียรพาบางที่เด้อบางที่เด็กนุ่มน้อยสาวเสียแก่สมขอนั้นแล้วขอจิกระจอดลมกระจอดลมหลงที่ทางเมื่อคุณนั่นเด้อนั่นเด้อคุณมาส่งโอกาสเดวสามาเน่นหน่อยมาขอละเอียบไปเตรียมโถทุกทีอะไรเด้อพอในคณะเมื่อดี เมื่อนี้สีลำแย่งแข่งขันขุดนาคน้ำม้วนอยู่ในดินเอกคุณสินีสนองคุณทำแม่บนก็ตั้งให้มาบังมาเยี่ยม มาเยี่ยมไปเตรียมตัว